ขอน้องแพรด้วยขอน้องแพรด้วย
อ่ะขอหมอน
แพรน้องแพร
น้องแพร อ่ะน้องซีนน้องซีนน้องซีน
เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวกันสิตอนนี้ไม่ได้
อ่ะ
ใจร้าย
น้องพริกน้องพริก
เอาพี่อะไร
พริกนี่ต้องกัดปาก
ตบนะตบนะ
มีคนบ้า
ขอหมอนิ่มขอหมอนิ่มอีกทีค่ะ
หมอนิ่ม
ขอหมอนิ่มอีกทีค่ะ ถึงปากจะไม่ได้แต่ก็ขอนิดนึง
ปากจะไม่ได้
นี่หน้าหมอนิ่มเหรอ
ใช่
หมอนิ่มอ่านหนังสือหนักใช่ไหม
ฮะ
หมอนิ่มอ่านหนังสือหนักใช่
อันนี้ไม่รู้เรื่อง
ก้าวอยู่ข้างๆค่ะ
ไม่ใช่ละ
จริงเหรอนี่เป็นคนอย่างงี้ถ่ายรูปเหรอคะ
เออ
เมื่อวานไปดูเบคอนนี่คือไอ้นี่ใช่ไหมไปศึกษาชีวิต
ตัวอย่างอ้วนอะแล้วเดิน
อ้าวไม่ผ่านมาทางนี้
ตั้งชื่อให้มันนี่มันรู้ตัวไหมน่ะ
ไม่รู้
เธอเล่นฟาร์มวิวใช่ไหมสารรูปมา
เบคอนแล้วมันเดินแบบโอ้ตาย
ไม่ขับรถไปวังน้ำเขียวมีงานออกมา
คือทริปนี้คือทริปแบบทริปมั่ว
พี่เพิ่ง
คือไปไหนก็ไปอ่ะ
พ่ออยากพาไหนก็ไป
ไม่ใช่ว่าพ่อก็ไม่รู้
พ่อก็หลงทาง
ขับรถไปก็แบบ
ไปไหนดี
เราจะไปไหนดีเนี่ย เออพ่อนี่เราจะไปไหนเนี่ย
พ่อก็หลง
งงกันมากเลยก็แบบไปหาหาดาบ
แล้วไป แล้วไปเที่ยววันพ่อไม่ใส่เสื้อเหลืองด้วยนะ
แล้วไปถึง แล้วเอาเสื้อผ้าไปอยู่แล้วการนอน
ไม่ค่ะไม่เอาเสื้อผ้าไป
ไปซื้อรถตัดเอาไง
ไปซื้อด้วยการนอนตื่นนั่น
ไม่กะจะไม่นอนตอนแรกนี่สักพักอ่ะนอนเถอะ
เอาแล้วค่ะ
ซื้อโลตัส
ไปเขาใหญ่ต้องไปพัก
ใช่ แล้วที่ถ่ายรูปลงอ่ะ อีกวันหนึ่งอ่ะ พาพ่อไปเปลี่ยนเสื้อใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตัวเล็ก
ทับพุง
ติดพุง
หุยพ่อจะมีกล้ามนะ
กล้ามไหนล่ะ
กล้ามหน้าท้อง
ไม่ใช่ละ
เมาพ่อ
พ่อกลับไปยังเนี่ย
กลับแล้วเมื่อเช้า
นับก็กลับไปแล้วดิ
อือหือ
หุยน่ารักอ่ะ
ขึ้น